คือสมมุติว่าตื่นเช้าขึ้นมา มานั่งกินข้าวก่อนที่จะไปโรงเรียนน่ะ ไอ้ข้าวที่เขากินน่ะ เขาก็จะมองเห็นว่าในข้าวอ่ะมันจะมีพวกหนอนมีพวกเศษผิวหนังของมนุษย์มีพวกเส้นผม มีของอะไรที่มันเกี่ยวกับอะไรทำนองเนี้ยอยู่ในจานข้าวเขาทุกครั้งที่เขากินข้าว ลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับเรื่องนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่า สมุดบันทึก ของคุณย่าครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเด็กเล็กๆเลยผมให้ชื่อว่า บีโกะละกัน เป็นเด็กเล็กๆอายุประมาณสัก 4-5 ขวบ บีโกะเนี่ยผมต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนคือตัวของบีโกะเองอะอาศัยอยู่กับแม่แค่2คน ส่วนพ่อเนี่ยเลิกกับคุณแม่ไป แล้วก็ไม่รู้ว่าไปมีภรรยาหรือว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วคือหลังจากที่เลิกกับคุณแม่เนี่ยก็หายสาบสูญไปเลย แต่ว่าตัวของบีโกะเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกับคุณย่า อย่างที่รู้กันคือคุณย่าก็คือแม่ของพ่อถูกไหม บีโกะเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกับคุณย่ามาก ในทุกๆวันหยุดของโรงเรียนเนี่ยบีโกะก็จะเดินทางไปที่บ้านคุณย่าเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณย่าตามภาษายายหลานแต่ว่าตัวของคุณย่าเองอ่ะ ก็ไม่ค่อยที่จะชอบตัวของแม่บีโกะเท่าไหร่ ถ้าที่ไหนมีคุณย่าที่นั่นจะไม่มีแม่บีโกะ แต่ด้วยความที่บีโกะก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความเป็นเด็กเนาะก็ชอบอยู่กับคุณย่ามากกว่า แล้วทุกครั้งที่มาหาคุณย่าเนี่ย คุณย่าก็มักจะพาไปที่ศาลเจ้า เหมือนกับไปไหว้ขอพรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะพาไปในทุกๆวันอาทิตย์เลยที่บีโกะเนี่ยมาหาคุณย่า แล้วทุกครั้งที่คุณย่าไปไหว้ศาลเจ้า บีโกะก็จะสังเกตเห็นว่า คุณย่าอธิษฐานนานมากๆคือเหมือนจุดธูปจุดอะไรแล้วก็ไหว้ศาลเจ้านานมากๆเลยเหมือนอธิษฐานอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่านานผิดปกติ ด้วยความที่บีโกะเป็นเด็กอะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตัวเองก็อธิษฐานอะไรง่ายๆเนาะแบบขอให้เรียนเก่งขอให้สุขภาพแข็งแรงตามภาษาเด็กกันเนาะก็จะอธิษฐานอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะปักธูปลงไป แต่ทุกครั้งที่บีโกะปักธูปเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะยืนรอคุณย่าเนี่ยอีกประมาณสัก 4-5 นาที คุณย่าถึงจะเดินไปปักธูปจะเป็นแบบนี้ตลอด แต่ด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็คิดว่าคุณย่า ก็คงจะมีเหตุผลของเขาแหละที่เขา อธิษฐานนาน ก็ไม่ได้เซาซีอะไรกับตัวของคุณย่าเขา แล้วอย่างที่ผมบอกคือด้วยความที่บีโกะสนิทกับคุณย่าใช่ไหม ในทุกๆเสาร์อาทิตย์ที่มาหาคุณย่าเนี่ย หลังจากที่กลับไปบ้านของตัวเองอ่ะ เขาบอกว่าทุกครั้งที่ไม่ได้อยู่กับคุณย่าเขาจะเริ่มมีอาการแปลกๆ ตัวบีโกะเองอ่ะ เขาเป็นคนมีเซนส์นะมีเซนส์อ่อนๆมาตั้งแต่เด็กละ แต่พอเวลาผ่านไปเริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นน่ะไอ้เซนส์จากที่มันอ่อนๆน่ะมันก็เริ่มที่จะชัดขึ้น มันชัดถึงขนาดที่ว่าบางทีอ่ะเดินอยู่ข้างถนนแบบเนี้ย ก็จะเห็นเป็นคนโปร่งแสงอ่ะ เดินผ่านไปผ่านมาบ้างก็มี แล้วพอมันเริ่มหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า เขาเริ่มเห็นว่าไอ้เซนส์ของเขาอ่ะ มันเห็นผีอยู่ในบ้านบ้างก็มี เวลานอนๆอยู่ รู้สึกว่ามีผีมาอามบ้างก็มี แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตัวของบีโกะ ขึ้นม.1 ไอ้เซนส์เนี่ยมันก็เริ่มแรงถึงขนาดที่มันตามหลอกหลอนบีโกะกระทั่งสามารถสัมผัสตัวบีโกะได้แล้วอะ อย่างสมมุติว่ามีอยู่วันหนึ่งบีโกะนอนอยู่ในห้องนอนของตัวเองอะ ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนอะ มาจับขา แล้วก็ลากลงจากที่นอน ซึ่งจะเป็นแบบนี้บ่อยมาก แล้วมันก็เริ่มทวีความหนักขึ้นทุกวันทุกวันจนทำให้เขาอะโดนผีหลอกในจินตนาการ ไม่รู้ว่าเรียกว่าแบบนี้ถูกหรือเปล่านะคือสมมุติว่าตื่นเช้าขึ้นมา มานั่งกินข้าวก่อนที่จะไปโรงเรียนอะ ไอ้ข้าวที่เขากินน่ะ เขาก็จะมองเห็นว่าในข้าวอ่ะมันจะมีพวกหนอนมีพวกเศษผิวหนังของมนุษย์มีพวกเส้นผม มีของอะไรที่มันเกี่ยวกับอะไรทำนองเนี้ยอยู่ในจานข้าวเขาทุกครั้งที่เขากินข้าว แต่จริงๆแล้วมันไม่มีหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับโดนผีสร้างนิมิตขึ้นมาทำให้เขาเห็นอะไรที่มัน น่าสยดสยองแล้วก็น่ากลัว ยิ่งกว่าตอนที่เขายังเป็นเด็กด้วยซ้ำอะ เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เขาอะไม่ได้กินอาหารมากเท่าที่ควร ทำให้ร่างกายค่อยๆซูบผอมลงซูบผอมลง แล้วก็กลายเป็นเด็กขาดสารอาหารไปในที่สุด แล้วหลังจากที่เป็นเด็กขาดสารอาหารเนี่ยก็ไปโรงเรียนไม่ไหว ทางคุณแม่ก็พยายามที่จะพาไปหาหมอ พาไปให้เขาเช็คอาการว่าลูกเขาว่าเป็นอะไร แต่คุณหมอก็การันตีมาว่าไออาการแบบนี้มันคือปกติอาจจะแค่ขาดสารอาหารธรรมดาให้ยาให้อะไรมากินฉีดยาฉีดอะไรให้ แต่อาการทุกอย่างก็ไม่ดีขึ้น แต่ถึงกระนั้นเองอ่ะพอถึงวันสุดสัปดาห์เมื่อไหร่บีโกก็จะขอให้คุณแม่พาไปส่งที่บ้านคุณย่า แล้วก็จะไปเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณย่าฟังว่าเนี่ย คุณย่าพอจะรู้ไหมว่าหนูว่าเป็นแบบนี้เพราะอะไรแล้วไอ้เซนส์แบบเนี้ย มันพอจะออกไปจากตัวหนูได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้เซนส์น่ะมันเล่นงานหนูหนักมากเลย คุณย่าก็บอกว่าไม่รู้แต่ก็ให้ไปขอพรในศาลเจ้าอย่างที่คุณย่าทำ ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ก็จะมีการเข็นใส่ วีลแชร์ไปแล้วก็ไปที่ศาลเจ้าไปขอพรกันตามปกติ จนเหตุการณ์นี้ผ่านไปกระทั่ง2ปี ตอนนั้นบีโกเนี่ยขึ้นม.3 ละ ตอนนั้นเขาก็เริ่มที่จะไม่ค่อยได้คุยกับคุณย่าเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างจะเรียนหนักแล้วก็สอบเยอะก็ไม่ค่อยได้คุยกับคุณย่ามากเหมือนเมื่อก่อน จนตั้งหน้าตั้งตาเรียนขมักเขม้นเกี่ยวกับการเรียนมากๆจนมารู้ข่าวอีกทีหนึ่งคือคุณย่าเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้นนะบีโกแบบเสียใจมากเลยนะเสียใจร้องไห้โอ้โหฟูมฟายเลยอะที่ครั้งหนึ่งก่อนคุณย่าจะเสียชีวิตอะ ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้คุยกันก่อนที่คุณย่าจะเสีย เพราะว่าในขณะที่เรียนอยู่ก็ได้ยินข่าวว่าคุณย่าเสียชีวิตไป ก็เลยเศร้า แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากที่คุณย่าเสีย ตัวของบีโกะ ไปไหว้หลุมศพคุณย่าแทบทุกวัน ไปร้องไห้คร่ำครวญว่าเนี่ยหนูผิดเองที่ไม่ดูแลคุณย่าทำให้คุณย่าเนี่ยเสียชีวิต ไปร้องไห้คร่ำครวญอยู่หน้าหลุมศพทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วในทุกๆวันอาทิตย์อะ บีโกะก็จะไปศาลเจ้าที่คุณย่าเคยพาไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเพื่อที่จะไปขอพรให้มันมีปาฏิหาริย์ว่าขอให้คุณย่าเนี่ยฟื้น ถึงแม้ว่าไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย มันก็รู้ดีแหละว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อะ แต่ก็แอบหวังว่ามันคงจะมีปาฏิหาริย์ทำให้คุณย่าเนี่ยฟื้นมา ก็ไปอธิษฐานทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่า หลังจากที่ไป ขอพรจากศาลเจ้า ปรากฏว่าไอ้อาการโดนผีอำหรือว่าไอ้อาการหลอนจากผีมาหลอกเนี่ย มันค่อยๆทุเลาลง ซึ่งมันแปลกมาก ตอนนั้นนะเขาคิดว่าคุณย่าต้องมาช่วยเขาแน่นอน เพราะว่าคุณย่าเนี่ยพอเป็นผีไปแล้วเนี่ยอาจจะมาปกป้องหลานโดยการที่มาขจัดไอ้พวกผีวิญญาณที่มาคอยหลอกหลอนหลานเนี่ยให้ออกไป ก็เลยลองเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนฟัง เพื่อนก็ให้ความคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่า มันก็น่าจะจริงอย่างที่เธอบอกนั่นแหละว่าคุณย่าเนี่ยน่าจะรับไอ้ของพวกนี้ขึ้นไปบนสวรรค์ด้วยแล้วแหละ เขาก็เลยอุ่นใจแล้วก็รู้สึกยิ่งรักคุณย่ามากขึ้นไปอีก จนเหตุการณ์ผ่านไปบีโกเนี่ยเรียนจบม.3 แล้วก็ได้ขึ้นในชั้นของมัธยมปลาย ก็มีอยู่วันหนึ่งทางบีโกเนี่ย จะต้องมาที่บ้านของคุณย่าเพื่อที่จะมาเก็บของของตัวเองที่อยู่ในบ้านของคุณย่าเนี่ยกลับมาที่บ้านของตัวเองเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะ ก็เริ่มที่จะทำใจได้ละก็ไม่ค่อยได้มาไหว้หลุมศพคุณย่าสักเท่าไหร่ วันนั้นก็เดินทางมาที่บ้านคุณย่าแล้วก็มาเก็บของของตัวเองใส่กระเป๋ารูดซิปปุ๊บ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่านึกคึกอะไร ลองเดินไปที่ห้องของคุณย่า เปิดประตูห้องคุณย่าเข้าไป สิ่งที่เห็นในห้องคุณย่าเนี่ยก็จะเป็นห้องเหมือนคนมีอายุทั่วไปเนาะก็จะมีพวกแจกันดอกไม้ จะมีพวกกรอบรูปเก่าๆเป็นรูปภาพนางฟ้ามั่งรูปภาพแบบดอกไม้มั่งตามภาษาคนมีอายุที่เขาชอบติดไว้ในห้องอ่ะ เขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่ามันก็เป็นห้องของคนมีอายุเนาะมันก็จะน่าจะมีอะไรประมาณนี้อยู่แล้วแหละ ก็เลย หยิบอันนู้นมาดูหยิบอันนี้มาดูเปิดตู้เสื้อผ้าเปิดนู่นเปิดนี่ดู จนไปเปิดลิ้นชักอยู่อันหนึ่ง ก็ดึงออกมา ปรากฏว่าในลิ้นชักอะ มันมีสมุดไดอารี่อยู่เล่มหนึ่ง เป็นสมุดที่คาดว่าน่าจะเป็นคุณย่าเขาเขียนไว้ เหมือนไดอารี่ของคนแก่เวลาว่างๆมานั่งเขียนอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยด้วยความอยากรู้ว่าคุณย่าเขียนอะไร ก็เลยหยิบไดอารี่ขึ้นมาแล้วก็เปิดอ่านดู และนี่คือข้อความที่ถูกเขียนไว้ในไดอารี่ เปิดมาหน้าแรกปุ๊บ เป็นข้อความเขียนด่าเหมือนกับด่าตัวของแม่บีโกะว่า แม่บีโกะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายของเขาตาย เขาก็งงว่าเอ๊ะแม่เขาทำให้พ่อตายได้ยังไง ก็เลยอ่าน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 ต่อไป ซึ่งใจความหลักๆอ่ะมันจะมีประมาณว่าเหมือนคุณแม่เขาอ่ะ แอบไปมีชู้ ทำให้ตัวของพ่ออ่ะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เพราะว่าอกหักจากคุณแม่ก็เลยฆ่าตัวตาย แล้วคุณแม่หลังจากที่มีชู้เสร็จแล้วอ่ะก็ตั้งท้องขึ้นมา ก็เลยไม่รู้ว่าเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นลูกของลูกชายเขาหรือว่าเป็นลูกของชู้ แต่คุณย่าเนี่ยคิดว่าไอ้เด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยน่าจะเป็นลูกของชู้แน่นอน อ่านจบหน้าแรกปุ๊บพลิกมาอีกหน้าหนึ่งเปิดแฟบ ทีเนี้ยไอ้หน้าที่สองเนี่ยมันทำให้เขาเข่าทรุดลงตรงนั้นเลย ไอ้หน้าแรกเนี่ยยังพอทนนะพอเข้าใจได้แหละว่าพ่อเสียชีวิตเพราะแม่มีชู้ แต่พอเปิดมาหน้าที่สอง หน้าที่สองเขียนว่า ฉันเกลียดไอ้เด็กคนนี้จังเลย ฉันอยากให้มันตายตายไปซะ ฉันอธิษฐานแช่งมันมาหลายปีละ ทำไมมันถึงไม่มีวี่แววว่ามันน่ะจะเสียชีวิตเลย ฉันเกลียดมัน ฉันเกลียดมันฉันอยากให้มันตายเมื่อไหร่จะเอามันไปสักทีฉันเกลียดมันฉันเกลียดฉันเกลียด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 เต็มหน้ากระดาษไปหมดเลย ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่คุณย่าพาเขาไปที่ศาลเจ้าอ่ะ คือคุณย่าพาเขาไปไหว้แช่งตัวเอง แล้วจำได้ไหมว่าบีโกะเป็นคนที่มีเซนส์อ่อนๆแล้วหลังจากที่ไปไหว้ศาลเจ้าบ่อยๆอ่ะ เขาก็เริ่มที่จะเห็นดวงวิญญาณอ่ะมาคอยรังควานมาคอยสร้างนู่นสร้างนี่ให้กับตัวเองอ่ะกลัว เขารู้ได้ทันทีเลยว่า ไอ้ผีที่มากวนเขาในตอนที่เขาอยู่ในบ้านน่ะที่ทำให้เขาต้องมีอาการแบบนั้นน่ะ มันมาจากคุณย่าของเขาที่ไปขอพรหรือว่าไปสาปแช่งเขาในศาลเจ้านั่นเอง แล้วเรื่องเนี้ย เขาก็เก็บข้อมงำมานานเลยนะ จนในปัจจุบันเนี่ย เขาก็ลองย้อนกลับไปถึงวันนั้นที่เขาเจอไดอารี่ดูอะ เขานึกย้อนเหตุการณ์ที่คุณย่าเสียชีวิตเนี่ยหลังจากที่ได้รับรู้จากคุณแม่เนี่ยคือ ก่อนที่คุณย่าจะเสียชีวิตอะ คุณย่าก็เสียชีวิตอย่างทรมานเหมือนกัน ไม่รู้ว่าที่คุณย่าเสียชีวิตอย่างทรมานเนี่ย เพราะดวงวิญญาณที่คุณย่าสั่งให้มาเล่นงานบีโกะเนี่ย อาจจะย้อนกลับมาเล่นงานตัวของคุณย่าหรือเปล่า เรื่องราวประมาณนี้ครับ สมุดบันทึกของคุณย่าครับผม